สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หน่อยจะมาแนะนำวิธีการกินยาของคนท้องกันนะคะ มีคนท้องหลายคนเลยค่ะ ถามพี่หน่อยมาว่าฝากท้องหลายที่ได้ยามาแตกต่างกันแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย จะกินตัวไหนยังไงดี ตัวไหนกินพร้อมกันได้ ตัวไหนกินไม่พร้อมกัน เจ็บคอนะคะ ไข้ไออะไรต่างๆ จะกินยาตัวไหนดี ตัวไหนปลอดภัยกินได้ไม่ได้ วันนี้พี่หน่อยเลย แนะนำการกินยาให้ฟังดีกว่าเนาะ ทีนี้คนท้องที่มาฝากท้องที่โรงพยาบาลที่พี่หน่อยทำงานนะคะ ก็จะได้รับยาตัวนี้ค่ะ ไตเฟอร์ดีนนะคะ ไตเฟอร์ดีนกิน 1 เม็ดหลังอาหารเช้านะคะ มีส่วนประกอบหลักของธาตุเหล็กนะคะ เป็นเม็ดดำๆน้อยๆเนาะ โฟเลตเม็ดเหลืองๆเล็กๆนี้นะคะ แล้วก็ไอโอดีนใสๆมองไม่เห็นนะคะ 3 อย่างนี้เอามาปั้นรวมกันใหม่เป็น 1 เม็ดของโฟเลตอย่างนี้นะคะ ทีนี้ คนท้องคนไหนที่เหม็นยาคลื่นไส้อาเจียนกินไม่ได้นะคะ เราก็จะแนะนำให้แยกก่อนนะ เพราะว่าธาตุเหล็กเนี่ยมันระคายกระเพาะใช่ไหมคะ มันทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนกินไม่ค่อยได้เนาะ เราก็จะแนะนำให้กินแยกก่อนเป็นโฟเลตเดียวๆนะคะ ถ้าหากว่าหายเหม็นยาหายแพ้ท้องหายคลื่นไส้อาเจียนแล้วนะคะ ก็มากินเป็นยากระปุกอย่างนี้ ก็จะได้รับทั้งโฟเลตทั้งเหล็กทั้งไอโอดีนอย่างนี้ พอเข้าใจเนาะแบบนี้เนาะ ทีนี้นะคะ คนท้องนะคะ ควรได้รับธาตุเหล็กนะนี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ควรได้รับธาตุเหล็กทุกวันเลยธาตุเหล็กมีประโยชน์ในการช่วยสร้างเม็ดเลือดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่มีเม็ดเลือดเยอะ เม็ดเลือดก็ช่วยนำออกซิเจนนำอาหารจากคุณแม่ไปสู่ลูกได้เยอะ ลูกก็สมบูรณ์แข็งแรงไงนะ ทีนี้นะคะโฟเลตก็บำรุงสมองทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะไอโอดีนป้องกันลูกปัญญาอ่อนนะคะ จากภาวะขาดฮอร์โมนไทรอยด์หรือพร่องฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ คนท้องก็เลยควรได้รับ 3 อย่างนี้นะคะ ทุกวันอย่างน้อยวันละเม็ดอย่างนี้นะ ถ้าเหม็นยาคลื่นไส้อาเจียนกินไม่ได้อย่างน้อยต้องได้โฟเลตนะคะ ถ้าหากว่าได้กินโฟเลตทุกวันเลยนะวันละเม็ดนะคะ ก่อนท้องอย่างน้อย 3 เดือน แล้วพอท้องมาแล้วกินต่อเนื่องอีกอย่างน้อย 3 เดือนนะคะ ลดโอกาสที่ลูกจะพิการปากแหว่งเพดานโหว่แขนขาไม่ครบโรคไม่มีรูทวารหนักโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดอะไรต่างๆ พวกนี้นะลดโอกาสลงได้ 30-70% เยอะหลายอย่างนะที่จะช่วยป้องกันได้เนี่ยนะคะ ซึ่งโฟเลตมีประโยชน์มาก คนทั่วๆไปควรได้รับโฟเลตประมาณสัปดาห์ละ 1 เม็ดแต่คนท้องควรได้รับทุกวันเลยค่ะนะคะ หรือคนทั่วๆไปจะกินทุกวันก็ได้ไม่เป็นไร บางคนบอกว่า ก็ไม่รู้จะท้องตอนไหนแล้วจะกินยังไงก่อน 3 เดือนหลังท้อง 3 เดือนอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ ก็กินมันทุกวันนี่แหละค่ะนะคะ ก็กินไปทุกวันนะ บางวันลืมกินก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราได้เยอะก็ไม่มีอันตรายอะไรนะ ขับออกทางปัสสาวะได้นะคะ อันนี้นะอย่าลืมนะโฟเลตดีมากๆนะคะ ทีนี้คนท้องคนไหนที่มีอาการคลื่นไส้มากกินอาหารอะไรไม่ได้เลยนะคะ เราจะให้เป็นยาเม็ดเหลืองๆเล็กๆน้อยๆไดเมนไฮดริเนตตัวนี้ปลอดภัยแก้คลื่นไส้อาเจียนคนท้องกินได้นะคะ แต่กินแล้วจะง่วงหน่อยนะ ก็ ระดับปลอดภัยที่กินได้เนี่ย3เวลาหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนี่แหละนะคะแต่ว่าถ้าเราง่วงเราก็กินแค่เวลาเดียวก็พอนะคะเพราะมันง่วงมากหัวซุกหัวซุนเลยนะคะทำงานทำอะไรไม่ไหวทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนมีภาวะซีดนะคะก็จะเพิ่มยาธาตุเหล็กให้ไปด้วย1เม็ดนะคะหลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเย็น2เม็ดอะไรก็แล้วแต่ซีดมากซีดน้อยนะคะแต่ยาธาตุเหล็กยาทุกอย่างที่บอกไปกินหลังอาหารหมดเลยไม่มีตัวไหนให้กินตอนท้องว่างนะอย่าลืมนะคะ เมื่ออายุครรภ์20 สัปดาห์ค่ะคุณแม่จะได้แคลเซียมนะคะแคลเซียมมีประโยชน์มากช่วยป้องกันครรภ์เป็นพิษได้นะคะบำรุงกระดูกและฟันของแม่ของลูกเนี่ยนี่รู้อยู่แล้วเนาะ ก็ป้องกันครรภ์เป็นพิษได้ด้วยนะคะถ้าได้รับถึงวันละ 1,000 มิลลิกรัมที่โรงพยาบาลที่พี่หน่อยทำงานอยู่ค่ะแจกให้คนไข้นะคะบางทีก็เป็นเม็ดสีเหลืองบางทีเป็นเม็ดสีชมพูสีฟ้าสีขาวอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่เป็นขนาด 1,250 มิลลิกรัมดูดซึมได้ 40% นั่นแปลว่าได้ไป 50% นะคะก็ไม่ใช่ค่ะได้ไป500มิลลิกรัมนะคะดูดซึมได้ 40% ของ 1,200 มิลลิกรัมใช่ไหมคะก็แปลว่าได้ไป500มิลลิกรัมก็คือ 50% ของที่ควรจะได้รับทีนี้อีก500มิลลิกรัมเอาจากไหนก็กินนมไงคะปลาตัวเล็กตัวน้อยที่กินได้ทั้งตัวทั้งหัวทั้งก้างหรือผักใบเขียวคนท้องควรได้รับนมทุกวันนะคะเป็นนมถั่วเหลืองบ้างนมวัวบ้างสลับสับเปลี่ยนค้าเขากันไปนะคะก็ได้กินนมทุกวันนะวันละ1กล่องหรืออย่างมาก2กล่องพอและอย่าเกินนี้คนไทยไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งกินน้ำกินนมแทนน้ำอะไรอย่างนี้เนาะแต่คนไทยบางทีจะปีจะชาติไม่เคยกินเลยเนาะแล้วก็พอท้องมาปุ๊บก็กินนมโดบนมใหญ่เลยลูกคลอดมาจะแพ้โปรตีนนมนะคะเพราะฉะนั้นไม่เอาเยอะนะเอาแค่1กล่องหรือ2กล่องพอนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้กินนมนะคะกินปลาตัวเล็กตัวน้อยที่กินได้ทั้งหัวทั้งก้างหรือผักใบเขียวอะไรพวกนี้นะคะมันสลับสับเปลี่ยนทดแทนกันได้วันไหนไม่ได้นมให้ได้ปลาเล็กวันไหนไม่ได้ปลาเล็กให้ได้นมอย่างนี้เนาะมันทดแทนกันได้แต่ให้มันได้ทุกวันนะคะ แคลเซียมกินเมื่ออายุครรภ์20 สัปดาห์ขึ้นไปหลังอาหารนะคะ มีข้อแนะนำที่สำคัญมากๆเลยนะคะอันนี้บางคนไม่ทราบบางคนลืมนะคะบางคนเคยทราบแต่ลืมก็มีเนาะคือแคลเซียมนะคะห้ามกินพร้อมกับยาธาตุเหล็กนะคะยากระปุกอย่างนี้ก็มีส่วนประกอบของธาตุเหล็กเพราะฉะนั้นก็พร้อมกันไม่ได้นะคะแคลเซียมพร้อมกับยาที่มีส่วนประกอบหลักของธาตุเหล็กไม่ได้เลยนะคะจำได้ไหม เพราะอะไรล่ะเพราะว่าแคลเซียมมันจะไปขัดขวางทำให้ธาตุเหล็กที่มีอยู่ในยาเนี่ยค่ะดูดซึมเข้าร่างกายไม่ได้กินเข้าไปเสียเปล่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่กินพร้อมกันต้องแยกมื้อกันออกไปเลยนะคะที่โรงพยาบาลที่พี่หน่อยทำงานอยู่นะคะพี่หน่อยจะแนะนำว่ากินยากระปุกหลังอาหารเช้านะคะหรือถ้าเกิดว่ามีภาวะซีดก็กินยาเม็ดธาตุเหล็กเช้าหลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเย็นนะคะแล้วก็แคลเซียมกินกลางวันนะหลังอาหารกลางวันแยกมื้อกันไปเลยแบบนี้นะคะทีนี้การกินนมนมก็มีแคลเซียมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ห้ามกินนมพร้อมกับยาพวกนี้ที่มีส่วนประกอบธาตุเหล็กไม่ได้นะคะไม่งั้นแคลเซียมที่มีอยู่ในนมก็จะขัดขวางทำให้ร่างกายนะคะดูดซึมธาตุเหล็กพวกนี้เข้าร่างกายไม่ได้อีกอยู่ดี นะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคนท้องคนไหนไปฝากท้องที่อื่นนะคะก็อาจจะได้ยาตัวอื่นมาด้วยนี่เรียกว่าโอบิมิน AZ นี่เรียกว่าพีนาเมตนะคะ เนี่ยทั้งพวกเนี้ย3อย่างเนี่ยไตเฟอร์ดินพีนาเมตโอบิมิน AZ เนี่ยค่ะเราเรียกรวมๆกันว่ายากระปุกแล้วกันเนาะ มันมีส่วนประกอบหลักของ ธาตุเหล็กโฟเลตและไอโอดีนจำได้ไหมคะ ถ้าจะกินนะกินอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เอาพร้อมกัน2อย่าง3อย่างไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราได้ไอโอดีนมากเกินนะคะไอโอดีนที่มากมันจะส่งผลต่อลูกด้วยนะคะลูกตัวเล็กน้ำหนักน้อยการเผาผลาญในร่างกายแม่มากไปไงนะไม่เอาแล้วเอาแค่เม็ดเดียวพอนะคะจำได้ไหม1เม็ดหลังอาหารเช้านะคะถ้าอายุครรภ์20 สัปดาห์ขึ้นไปก็กินอันนี้1เม็ดหลังอาหารกลางวันถ้ามีภาวะซีดด้วยนะคะอันนี้ก็1เม็ดหลังอาหารเช้าหรือ1เม็ดหลังอาหารเย็นแล้วแต่ที่ พยาบาลหรือแพทย์เขาแนะนำได้แต่ห้ามพร้อมกันนะยาแคลเซียมพร้อมอะไรไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ บางคนถามพี่หน่อยมาว่าไม่สุขสบายเป็นไข้เจ็บคอไอหรือว่าแพ้นั่นนู่นนี่มีผื่นขึ้นตามร่างกายคันกินอะไรยังไงดีตัวไหนกินได้ปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะคะพี่หน่อยขอแนะนำงี้แล้วกันเนาะว่า ถ้าเกิดว่า น้ำมูกไหลนะคะหรือว่ามีผื่นคันแพ้อะไรต่างๆไม่รู้เนาะยาที่ปลอดภัยที่จะกินได้คือคลอเฟนิรามีนนะคะเม็ดเหลืองๆน้อยๆนิดเดียวขนาดประมาณใกล้เคียงกับโฟเลตเม็ดเหลืองๆนี่แหละแต่ว่ามันแตกต่างกันหน่อยสีมันไม่เหมือนกันนะคะขนาดใกล้เคียงกันแล้วแต่บริษัทด้วยเนาะ ทีนี้ค่ะคลอเฟนิรามีนจำชื่อไว้นะ CPM ปลอดภัยที่สุดกินได้ลดอาการน้ำมูกไหลหรือแพ้ต่างๆนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคนท้องคนไหนไอนะคะแนะนำว่าให้จิบน้ำอุ่นน้ำอุ่นเป็นยาละลายเสมหะที่ดีที่สุดเลยค่ะหรือไม่อย่างนั้นทำน้ำมะนาวจิบบ่อยๆหรือกินแทนน้ำธรรมดาต้มน้ำให้เดือดทิ้งไว้ให้เย็นเติมเกลือเติมน้ำตาลลงไปเนาะแล้วบีบมะนาวใส่ลงไปในที่มันเย็นแล้วเนาะคนให้ละลายชิมให้มีรสเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆรสจางๆให้มันอร่อยนะแล้วก็ กินแทนน้ำธรรมดาได้เลยนะคะ วันหนึ่งกินได้ประมาณลิตรครึ่ง2 ลิตรได้เลยนะไม่เป็นไรนะคะถ้าเกิดว่าข้ามคืนมาเททิ้งนะไม่เอามากินนะคะมันจะเสียนะ เราไม่ใส่มะนาวไปในไอ้พวกน้ำเกลือแร่พวกนี้ที่มันเย็นที่เราไม่ใส่ที่มันร้อนเพราะว่าวิตามินซีในมะนาวมันจะสลายง่ายถ้าโดนความร้อนให้ทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนะคะอร่อยค่ะกินได้ทั้งวันเลยค่ะนะคะ ทีนี้ถ้าอยากจะกินยาแก้ไอจริงๆนะคะไม่สะดวกที่จะมาหาน้ำร้อนหรืออะไรยังไงต่างๆเนาะก็มียาบอมเฮกซีนที่ปลอดภัยนะคะกินได้นะคะบอมเฮกซีนจำชื่อไว้นะอันนี้ปลอดภัยนะกินได้นะ ทีนี้ค่ะ เรื่องของยาบางคนถามว่าพี่หน่อยหนูจะกินยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้ออะไรได้ไหมหนูเจ็บคออะไรพวกนี้นะคะแนะนำว่าต้องแยกออกก่อนยาฆ่าเชื้อคือยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบคือยาแก้อักเสบคนละตัวกันนะคะ ส่วนใหญ่จะมีความเข้าใจที่ผิดว่ายาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อตัวเดียวกันนะคะ พี่หน่อยคิดว่าหนูคงจะหมายถึงที่ถามพี่หน่อยมาเนาะคงจะหมายถึงยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะมากกว่านะคะ ทีนี้อธิบายเรื่องยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อแล้วกันเนาะ ก็ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะนะคะ ก็จะเป็นยาที่ใช้มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะปลอดภัยที่ใช้ได้คือแอม็อกซิซิลลินนะคะหรือว่าแอมพิซิลลินออกเมนตินพวกนี้แอม็อกซิคาร์บงี้เนาะใช้ได้นะคะปลอดภัยเนาะก็กิน1เม็ด3เวลาหลังอาหารนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแอม็อกซิซิลลิน500มิลลิกรัมหรือแอมพิซิลลิน500มิลลิกรัมนี้นะคะ1เม็ด3เวลาหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นได้แต่การใช้ยาขอให้อยู่ภายใต้ข้อจำกัดต่อไปนี้ด้วยนะคะ นั่นคือถ้าจะกินยาฆ่าเชื้อพวกนี้นะคะขอให้มีอาการอย่างน้อย3ใน4ข้อที่พี่หน่อยจะพูดต่อไปนี้จึงจะเหมาะสมในการกินยาฆ่าเชื้อนะคะอย่างที่1นะก็คือวัดไข้แล้วมีไข้38องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะอย่างที่2ตรวจดูคออ้าคอให้อ้าปากให้หมอดูคอนะคะพบว่าทอนซิลมีฝ้าขาวหรือที่เรียกกันว่าทอนซิลเป็นหนองนะคะอย่างที่2นะ แล้วอย่างที่3นะคะคือคลำดูแล้วต่อมน้ำเหลืองที่คอโตนะคะแล้วก็อย่างที่4คือไม่ไอ นะคะ4อย่างนี้ถ้ามี3ใน4อย่างนะคะมี3อย่างไม่ต้องมี4อย่างนะถ้ามี3อย่างพิจารณาให้กินยาฆ่าเชื้อได้ นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีอย่างหนึ่ง2อย่างอย่าเพิ่งกินยาฆ่าเชื้อเลยนะคะมันน่าจะเป็นพวกไวรัสน่ะเราก็กินน้ำอุ่นกินน้ำมะนาวอะไรพวกนี้ไปก่อนพักผ่อนให้เพียงพออะไรพวกนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามี3อย่างกินได้อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นหนูมีไข้38ขึ้นไปทอนซิลเป็นหนองเลยเป็นฝ้าขาวเลยต่อมน้ำเหลืองที่คอก็โตด้วยคลำเจอเจ็บเลยอย่างนี้เนาะ3อย่างนี้ถึงแม้หนูจะไอหนูก็กินยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อนี้ได้ นะคะ พอเข้าใจเนาะแบบนี้เนาะทีนี้มีบางคนถามพี่หน่อยมาค่ะว่าทำไมไม่ให้กินแคลเซียมตอนตั้งท้องใหม่ๆเลยล่ะนะทำไมต้องมาให้กินตอน20สัปดาห์ด้วยกินก่อน20สัปดาห์ได้ไหมล่ะนะคะคืออย่างนี้ค่ะยาแคลเซียมเนี่ยค่ะมันจะทำให้ท้องอืดได้นะคะทำให้ท้องผูกได้เนาะ ก็จะไม่แนะนำให้กินก่อน20สัปดาห์นะคะถ้าเกิดว่า20สัปดาห์ไปแล้วเนี้ยจะกินได้คือตอนอายุครรภ์น้อยๆใช่ไหมคุณแม่ก็ไม่สุขสบายจากการคลื่นไส้อาเจียนอยู่แล้วงี้เนาะแล้วยังต้องมาอึดอัดแน่นท้องท้องผูกโอ้ยไปกันใหญ่มันทรมานมากนะคะแคลเซียมก็เลยให้กินตอน20สัปดาห์ขึ้นไป โอเคไหมคะ นะคะ ทบทวนกันนิดนึงธาตุเหล็กมีความสำคัญในการช่วยสร้างเม็ดเลือดนะคะ ตัวนี้ก็มีส่วนประกอบธาตุเหล็กเนาะช่วยสร้างเม็ดเลือดนะคะถ้าเม็ดเลือดเยอะก็เปรียบเสมือนกับว่าเม็ดเลือดเป็น รถที่จะขนส่งเสบียงคืออาหารและอากาศจากคุณแม่ไปสู่ลูกได้เยอะ ลูกก็เจริญเติบโตดีสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ธาตุเหล็กมีอยู่ในอาหารประเภทไหน ผักใบเขียว ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อมาที่ต้องกินอีกนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีแคลเซียมสูง แคลเซียมมีอยู่ในนมด้วยเนาะก็ถ้าเกิดว่าร่างกายได้รับแคลเซียม1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ร่างกายคุณแม่ก็จะสมบูรณ์แข็งแรง ลูกก็เจริญเติบโตดีเป็นส่วนประกอบหลักของการสร้างกระดูกและฟันเนาะที่สำคัญป้องกันครรภ์เป็นพิษนะคะ แล้วก็ ส่วนที่ 3 ที่คุณแม่ควรจะได้รับก็คือไอโอดีนไอโอดีนใสๆมองไม่เห็นแต่มีอยู่ในอาหารทะเลนะคะ คุณแม่ควรได้รับอาหารทะเลสัปดาห์ละ 3-4 วัน วันละมื้อก็พอไม่ต้องทุกมื้อก็ได้นะคะ ช่วยป้องกันลูกปัญญาอ่อนจากภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ได้นะคะ โอเคไหมสงสัยถามกันมานะ ค่ะสวัสดีค่ะ